จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย สักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ เปลี่ยนเอาใครทดแทนสักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไร ฉันไม่เอาสักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรนั่นคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรนั่นคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
Yeah. เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกๆสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้ายก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ เธอ อาจจะลืมสังเกต มีอารมณ์พิเศษ เกิดกับเธอและฉัน เกินกว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะคำตอบเหล่านั้น ฉันรู้มันด้วยใจ มีคนดีๆนับร้อยพัน แต่ยังเธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจก็แค่เรา สานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ หากว่าฉันต้องการคู่คิดสักคนผ่านชีวิตร้อนหนาวผ่านแดดและฝนก็อยากให้เธอ อยู่กับฉัน
วันนี้เนี่ยแขกผู้เกียรติหลาย ๆ ท่านก็ฝ่ารถติดฝ่าฝนตกมานะครับ ก็อยากให้เจนกับบีจำภาพนี้ไว้ทุก ๆ คนมาแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็หวังให้เจนกับบีเนี่ยจะมีชีวิตสมรสที่ราบรื่นนะครับ แล้วก็อยู่ งานอย่างมีความสุข
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ
คบกันจนรู้ใจ Look at me baby, look at me boy ฉันคงไม่รักใคร
ไม่รักใคร
หันไปก็เห็น
นอกจากเธอ
สวัสดีครับ ก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับ งานฉลองมงคลสมรสของเจนกับบีนะครับ วันจริง ๆ แล้วอ่ะวันนี้เรามีอีกหลาย ๆ อย่างที่เราอยากจะนำเสนอ อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนที่อยากจะร่วมแสดงความยินดี แต่ไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกัน เดี๋ยวเรามาตามกันไปเลยนะครับว่า ใครบ้างอยากจะแสดงความยินดี และเขาอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับทั้งคู่ตามผมมาเลยครับ ให้พูดอะไรเกี่ยวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวสักนิดนึงอยากจะพูดอวยพรอะไรครับเชิญครับ
ก็รู้จักเจนมานานมาก แล้วก็ดีใจมากที่เจนเจอคู่แท้แล้ว ก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ ดีใจมากๆ
รอวันนี้รอวันนี้ของลูกชายดีใจกับลูกชายด้วยค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ก็เจนดีใจด้วยนะ เรารู้จักกันมานานแล้ว พี่เชื่อว่าเราอะดูแลน้องบีได้ดีมาก ๆ เลย เพราะว่าเจนเองเป็นคนที่น่ารักมาก ๆนะคะ บีพี่ฝากเจนด้วย ลูกรักพี่คนหนึ่งเลยนะเนี่ย
และนี่อีกคนหนึ่งครับ คุณเต้ยครับคุณเต้ยไอเมจิกนะอยากอาเต้ยพูดอะไรกับเจนหน่อยอวยพร
ครับ เจนอ๋อก็ วันนี้ก็ขอให้เจนกับเจ้าสาวมีความสุขนะครับ ขอให้ happy วิดีโอ present น่ารักสุดๆน่ารักมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เราก็เอา iMagic มาให้เต็มที่เลยมาช่วยงานนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่ท็อปขอบคุณครับ
ครับ ก็ดีครับเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนรายการนี้ให้ทั้งคู่นั้นได้มีคู่ที่สมบูรณ์สักทีแล้วว่าแต่เมื่อไหร่ตัวเองจะมีคู่สักทีล่ะครับ
ก็ coming soon <laughs>
<laughs> ครับ
เห็นเขาแล้วต้องมีบ้างแล้วอยาก
ใช่อยากมีบ้างแล้วล่ะครับโอเคครับขอบคุณนะครับและเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มสำคัญเลยเพื่อนสีเพื่อนสีเรามาดูเลยตรงนี้พวกเพื่อนกันจะรู้สึกยังไง โอ้มาเลย นี่คุณจักรอวยพรให้เพื่อนหน่อยเจนด้วย
ก็ขอให้เจนกับบีมีความสุขมากๆในชีวิตสมรสครับขอบคุณครับ
นี่คนยังมีครับ อันนี้เพื่อนเก่ง อันนี้เก่งพูดอวยพร
ก็ยินดีกับเจนด้วย แต่งงานก็บอกกันกระชั้นชิดเกิน ก็ดีใจมากที่เพื่อนมีความสุขนะครับ ก็ขอให้มีความสุขเยอะๆ แล้วเดี๋ยวไงงานแต่งเก่งหรือเก่งบอกที ขอบคุณครับ
ก็ จริงๆจะพูดก่อนนะก็ อยากจะอวยพรแล้วกันว่า ขอให้อวยพรให้กับเจ้าสาวดีกว่า ขอให้โชคดี คุณโชคดีที่คุณได้เพื่อนเรา ก็ หนักเบาก็ สู้ๆนะครับ ทุกอย่างมันมี
อะไรหนักครับน้ำหนัก
ลิ้นกับฟันยังไงเนี่ยถ้าตัดใจแต่งกันแล้วเนี่ย ยังไงต้องเป็นชีวิตคู่ตลอดไป ก็ สู้ๆนะครับ
ยินดีด้วยนะครับทั้งคู่ขอให้มีลูกไวๆมีหลานมาให้ด้วยนะครับเมียคงไม่มีละอยากเลี้ยงหลาน
สำหรับเจนนะครับพี่ปุ๋ยก็ขอให้มีความสุข แล้วก็สมหวังในชีวิตคู่ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เจนต้องการมากที่สุดขอให้เจนและบีมีความสุขมากที่สุดเลย
ก็ วันนี้เห็นเจนมีความสุขมาก พวกเราเพื่อนๆก็มีความสุขไปด้วยนะครับ ก็เซอร์ไพรส์มากที่ เจนแต่งงานนะครับเซอร์ไพรส์มากกับกลุ่มเพื่อนๆก็ถือว่า ไม่ช้าไม่เร็วนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนๆก็ลุ้นนะครับอยากให้มีลูกเร็วๆนะครับ ก็อยากจะดูว่า เวลาเจนมีลูกแล้วเป็นยังไงนะครับ
สมบัติบอกฝากบอกป้าว่าไม่ต้องให้หลานไป ให้หลานไป
คือเพื่อนๆกำลังนินทากันว่าถ้าเจนมีลูกก็เจนหัวเน่าแน่ ครับขอให้มีความสุขมากครับเจน
อันนี้สีภรรยา
ขอให้เจนมีความสุขมีหลานๆมาให้เล่นกับสองคนนี้นะพี่เขากับพี่คิมรออยู่ครับ
นะเจครับ
อะไรครับ
อวยพรให้หลานหน่อยครับ อ๋อพูดหน่อยพูดหน่อย
เนื่องในวันนี้เป็นวันมงคลสมรสของ น้องเจนกับน้องบีนะครับผมในฐานะที่ว่าเป็นน้าของน้องเจนก็รู้สึกมีความยินดีกับหลานด้วย ที่ได้มีโอกาส มีชีวิตครอบครัว เป็นอย่าง ล่ำเป็นรับเป็นล่ำเป็นสันสักทีหนึ่งนะฮะก็ขอให้ทุกทั้งสอง ครองชีวิตคู่กันอย่างมีความสุข เหมือนกับโบราณเขาว่าถือไม้ เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรมีความสุขมากๆสำหรับหลานทั้งสองคนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับน้าเจครับขอบคุณนะครับ
ขอให้เจนกับบีจงมีความสุขในชีวิตสมรสมากๆนะครับ
เจนบี แล้วติ๋มเป็นห่วงแล้วก็รักทั้งเจนทั้งบีนะ ดูแลกันร่วมกันช่วยกันดูแลทั้งสองคนนะ เป็นห่วงมากๆ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นตลอดไป
น้ากบกับน้าโอนะคะ ในวันแต่งงานแล้วก็ชีวิตคู่ตลอดไป ขอให้เจนและน้องบี มีความสุขและประสบความสำเร็จนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็มีความสุขตลอดไป นะคะน้าโอพูดบ้าง
ก็ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ๆได้ไม่เป็นไร
และขอบคุณนะโอยินดีเป็นที่ปรึกษาให้น้องทั้งสองคนให้หลานทั้งสองนะคะ ขอบคุณค่ะ
และอีกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอยากจะรู้ความรู้สึกของพวกเขาว่าเขารู้สึก และอยากจะอวยพรอะไรคุณบ่าวสาวเชิญเลยครับ สวัสดีครับ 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 อวยพรให้เจนหน่อยครับเร็วๆกล้องอยู่ตรงนี้ครับ
ยินดีกับเจด้วยนะครับผม
อย่าหนีไปไหน
อย่างนี้
ไม่ต้องหนีนะครับท่าน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อวยพรหน่อยครับ
พูดไปแล้ว
เจน เฮ้ย
พูดเลยพูดเลยครับพูดได้เลย
เฮ้ยเจน พี่ยินดีด้วยเว้ย เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆเงิน ยังไงเนี่ยเอก
บอกว่าอิจฉามาก
อิจฉามาก
ไร้กาจมากนะคุณเจน
แล้วนายหวานมากเจน
เพื่อนขนลุกนะพี่เจน
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
พูดถูก
มีลูกไวๆนะครับเอาไว้มาเล่นกันกับลูกพี่
โอเคยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับ
ครับก็วันนี้ครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจนด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็มีลูกเร็วๆนะฮะจะได้มาวิ่งเล่นด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
มีทางนู้นอีกไหมฮะทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่แกงนี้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 
อย่าผมเลย
ผมเลยไม่ค่อยดี อ้าวคนนี้เลยหนักๆเลยนะเชิญครับเชิญเลย
ครับ <laughs> เขามีความสุขมากๆครับขอให้คู่บ่าวสาว รักกันยั่งยืน <laughs> ครับ ก็ขอให้เขาทั้งคู่ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแล้วกันครับขอบคุณครับ
และนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวจักรสำคัญที่ทำให้งานนี้สำเร็จ เดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับ บ่าวสาวคู่นี้ครับ
ขอให้น้องเจนมีความสุข ที่จริง มีครอบครัวที่สมบูรณ์ค่ะ มีหลานไวๆ
ไอ้หลาน
เจน ไหนๆเราก็แต่งงานวันเดียวกันแล้วนะ ก็หวังว่าจะมีความสุขไปตลอดเหมือนกับน้าด้วยนะ
ก็ขอให้หลานทั้งสองมีความสุขมากๆนะครับ มีหลานเร็วๆนะครับ บ้านผมขาดหลานน่ะมีหลานเยอะๆครับ มีความสุขมากๆ ทุกอย่างก็มีเพียบพร้อมหมดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ และนี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในแก๊งของพวกเรานะครับอ่ะ เสีย อ๊อฟช่วยพูดอะไรให้เพื่อนเจนหน่อยนะ
โอ้โห แว็บแรกที่ได้ทราบข่าวงานมงคลสมรสของเพื่อนเจเนี่ยนะครับ ผมต้องพูดตามตรงว่าผมไม่เชื่อ เพราะจากที่รู้จักกันมายาวนานมากกว่า 20 ปี เพื่อนคนนี้ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ เป็นผู้ชายที่ใครๆเจอใครก็ชอบ ใครๆก็รัก แม้กระทั่งหญิงสาวนะครับ ต้องบอกตามตรงผู้ชายคนนี้เนี่ยลื่นยิ่งกว่าปลาไหล นี่คือเหตุผลว่าทำไมครั้งแรกที่ผมได้ยินข่าวผมถึงไม่เชื่อ แต่วันนี้ครับ ผมได้เชื่อ และผมก็ได้มาเห็นเพื่อนของผมเพื่อนเจนคนนี้แหละได้เป็นฝั่งเป็นฝากับเขาสักทีพวกเราทุกๆคน ดีใจ แล้วก็อยากให้เพื่อนเจนอยู่กับร่องกับรอยมานานแล้ว วันนี้ครับก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนเจนแล้วก็น้องบี ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ให้พวกเราทุกๆคนเพื่อนๆ ทั้งกรุงเทพคริสเตียน และเพื่อนๆทุกๆคน ที่รู้จักและรักเจนได้มีความสุขกับหลานๆขอบคุณมากครับ
อ๋ออีกคนหนึ่งครับ นี่อีกคนหนึ่งอ่ะ
อะไรพี่โอ้ยผมไม่รู้จะพูดอะไร มีความสุขมากๆนะครับ <laughs> จบแล้วครับ
อะไรพูดอีกนิดหน่อยดิพูดอีกหน่อยความรู้สึกยังไง
อะไรครับความรู้สึกแรกไม่คิดว่าเจนจะลงหลักปักฐานกับใครสักคน <laughs> แปลกใจมากครับ <laughs> ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ ก็น้องเจนเป็นน้องเป็นหลานที่น่ารักอะค่ะ แล้วก็ เชื่อมั่นค่ะว่าน้องเจนต้องมีความสุข เพราะว่าน้องเจนเป็นเด็กน่ารักมาก ใครได้อยู่ด้วยก็มีความสุขค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรจะฝากให้หลานไหมครับว่าจะมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตยังไง ถึงจะร่ำรวยอย่างน้าๆทุกๆคนหน้านะครับ
ส่วนน้องเจนเองก็คือดูแลตัวเองดีอยู่แล้วค่ะ ที่ผ่านมาก็ตั้งแต่เล็กจนโตก็ พูดไม่ออกเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับและนี่คือความรู้สึกของทุกๆคนที่มีต่อทั้งคู่ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว สำหรับผมตัวเองก็คงจะขอเป็นตัวแทนอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาอวยพร ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขนะครับรวมถึง มีสุขภาพที่แข็งแรงมีครอบครัวที่ดี รักดูแลเข้าใจซึ่งกันและกันจากนี้และตลอดไปเราขอให้ทั้งคู่มีความสุข ขอบคุณครับ
I'm so proud of you. I'm so proud of